ผมก็รู้จักแต่ซาลาเปา
อ่างั้น
เออ ใครมาก่อสร้างอะไรข้างๆบ้าน เขาเป็นเรียกว่ามือคีย์บอร์ดสายผาดโผน
อืม ใช่ สมัยก่อนนี่อาจจะ
ถ้าเยอะไม่พอได้อายุเยอะด้วยไงป่า
ท่าเยอะ เฮ้ยต่อไปนี้เนี่ยไม่ว่าจะเรียนกับที่ไหนเนี่ยบอกให้แม่ไปลาออกซะนะ
แท็บรีวอป
ครับตอนนี้เราก็มาถึงช่วงที่จะมาให้เจี๊ยบสอนนะครับเด็กตีกลองแล้วก็ผมก็หาเด็กสาวมาหนึ่งคนนะทางขวามือของผมคือ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
บิงโกค่ะ
น้องบิงโกค่ะตบมือให้น้อง
น้องบิงโก ตบมือ
เย
บิงโก
้
น้องบิงโกชอบชอบตีกลองไหม
อืม
ชอบค่ะ
อ๋อชอบนะครับวันนี้ลุงนะต้องเรียกลุงลุงพัดนะครับ
กับพี่เจี๊ยบ
หา อ่าหาครูครูเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบเลยค่ะ
คุณเชียบ
พี่เจี๊ยบนะ ลุงแพทนะครับพาพี่เจี๊ยบมาให้เป็นครู น้องบิงโกหนึ่งวันในการสอนตีกลองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองให้เจี๊ยบนะครับลองดูว่า
อือฮึ ได้
step นะครับในอาชีพของเขาที่ผ่านมาในการเป็นครูสอนกลองเด็กๆเนี่ยเขาต้องเริ่มยังไงบ้าง
อืม
โดยการสาธิตจากน้องบิงโกเลย
ได้
อ่าอ่ะลองเจี๊ยบลองเริ่ม
อ่าเบื้องต้นคือ เด็กถ้าเริ่มถ้าไม่เคยเรียนกับผมเลยอย่างเงี้ยไม่เคยเจอกันไม่เคยรู้จักกันเลยอย่างเงี้ย
อืม
ผมจะให้แบบอย่างแรกคือน้องไมโกตีให้ดูก่อนตีอะไรก็ได้ตีเท่าที่ตัวเองรู้ ขออนุญาตยืนนะครับ
อ่า
อ่ะโอเค อันนี้ จากที่ดูก็คือเบื้องต้น มันจะเกี่ยวกับเรื่องสรีระ
อืม
อ่าทุกอย่างการจัดกอง มันจะมีผลต่อการตีหมด ถ้าอันนี้ผมอิงจากเรื่อง กองจริงจาก acoustic drum
อืม
อันนี้คือ
ไฟฟ้า
เอ่อกองจริงที่ผมที่เราตีกันอยู่ที่เราเล่นกันอันนี้คือกองไฟฟ้าถูกไหม
อืมอืม ไฟฟ้าอืม
เราต้องเซตองศาอย่างเงี้ยให้มันเท่ามันเหมือนกองจริงเพราะว่า
อื ม
เวลาเด็กน้องเขาไปตีที่อื่นอะไรเงี้ยเขาจะได้ชินกับองศาของกองที่มันเป็นประมาณใช่
ของหน้ากองอืม
เบื้องต้นที่ผมสอนก็คือมันจะถามว่าทฤษฎีรู้ไหม
อืม
รู้ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องแบบ <laughs> เรื่องนี้
<laughs> ทฤษฎีคืออะไรอธิบายด้วยฮะ
อ่ะก็คือ
เออ
พวกโน้ตเงี้ยอ่านเป็นไหมลูก
เป็นนิดหนึ่งค่ะ
อ่ะงั้นจะงั้นก็อย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอเคเราสอนต่อได้แล้ว
อ่า
คือเด็กเขาพอรู้แล้วคราวนี้เราก็จะถามเจาะเข้าไป โน้ตตัวกลมรู้จักไหมลูก
ไม่รู้จัก้
ไม่รู
อ่างั้น
ผมก็รู้จักแต่ซาลาเปา เออกลม
งั้นโน้ตตัวดำ เคยได้ยินผ่านหูบ้างไหม
โน้ตตัวด
ไม่เคย
ๆเออ
ไม่เคย แล้วแล้วโน้ตที่หนูเข้าใจเนี่ย มันคือยังไงบ้าง
อืม
กระเดื่องค่ะ
กระเดื่
อ๋อ
ำ
อง
เข้าใจคนละแบบ
อ๋อเป็นโน้ตแบบ
ไม่เป็นไร
เออ
โอเคงั้น
อาจจะเริ่มมาที่
เหมือน
step นั้นอ่ะ
ตั้งแต่แรกเลยนะครับ
แบบเจอครั้งแรกเลยว่าทำยังไง
อ่า
อ่ะ
ทำยัง
อ่ะ
เบื้องต้นผมจะพับเรื่องโน้ตเก็บก่อนคราวนี้สิ่งที่สำคัญสำหรับเด็กคือสรีระ
ไงอ่ะ อืม อืม
อ่ะเบื้องต้น มา เริ่มจากเท้าก่อนนะครับ
อืม
มันจะมีวิธีเหยียบ bass drum เนี่ย จะมีวิธีสองแบบ
เบสดรัมก็คือกระเดื่องอะนะ
ใช่ใช่
เท่าที่รู้อ่า
ก็คือมันจะมี heel up กับ heel down heel ก็คือตรงเนี้ย เท้า
ส้นเท้า
ใช่ใช่ ทั่วไปก็คือเราจะต้องฝึก heel up ก่อน heel up ก็คือ
ยกส้น
บิงโกต้องยกส้นนี้ค้างไว้
อืม
แล้วหนูก็ยกเท้าขึ้นโดยใช้ตรงเนี้ย อ้าขาค่ะ เป็นตัวนั่งนั่งเป็นตัว V อย่างเงี้ย อ่าสองข้าง เสร็จปุ๊บ
อืม
แล้วหนูก็ใช้กล้ามเนื้อตรงเนี้ยนะ ขาตรงเนี้ย ยกขาขึ้น อ่า ให้เท้าต้องติดกับนี้ตลอด
อ๋อปลายปลายเท้านิ้วโป้งนิ้วชี้อะไรเนี่ยติดอยู่กับพื้นผิว
ใช่ เท้าคือสมมตินี้เป็นแป้นที่หนูเหยียบใช่ไหม อย่างนี้เท้าต้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหมจะเป็นลักษณะนี้
อ่า
เวลาสมมติเรายกเท้าออก paddle ต้อง ต้องขึ้นมาอย่างนี้ตลอดใช่
ต้องแนบตลอด
ติดห้าม
อืม
ห้ามมี space ห้ามมีช่องว่างระหว่างมันเลย
เออเออเออ
อ่า เสร็จ แล้วหนูก็ต้องเอาตรงนี้ยกขึ้น อ่า ยกขึ้น ยกลง ยกขึ้น ยกลง ทำไปเรื่อยๆก่อน
ใครมาก่อสร้างอะไรข้างๆบ้าน
เสียง เสียงเสียงนี่
อ๋อเหรอ
เสียงนี่ เสียงนี่
ผมนึกว่าต่อเติมอะไรข้างบ้าน
อ่ะทำทำไปเรื่อยๆลูก เมื่อยยัง ไม่เมื่อยเหรอ
ไม่เมื่อย
เมื่อยเด็ก
นี่รอให้นี่รอให้เมื่อยเนี่ย
ไม่ใช่เด็กวัยนี้คือเด็กกำลังโซนกำลังเล่นอ่ะ
อ่า
ไอ้เรื่องนี้สนุก
ไม่เมื่อยอ่ะ
อ๋อนี่คุณรอให้เด็กเมื่อย
ใช่
เอา
ไม่จะได้ถามว่าเขาเมื่อยตรงไหน
อ๋
อ๋
อ๋อแล้ว
อ
อ
เพราะว่า
แล้วยังไงคุณจะเอา Counterpain มาให้เขาหรือยังไงให้เขานวด
ไม่ใช่ครับก็คือ
จะได้รู้สรีระ
หรือยังไง
ถ้ามันเมื่อยอ่ะ มันจะเกิดการใช้กล้ามเนื้อตรงนั้นไง
อืม
อ๋อ
อ๋อว่าจะได้รู้ว่าถูกไหม
ใช่ ผมต้องการรู้ว่าถ้าเมื่อยตรงนี้คือถูก
อ๋อ
คือใช้กล้ามเนื้อตรงนี้ยกขึ้นมา
โหย คือคลิปนี้ได้ความรู้มากเลยเนี่ย
อืมอืม
เอาเดี๋ยวก่อนแล้วถ้าเกิดน้องเขาไม่เมื่อยเนี่ยคือเขาตีถูกหรือตีผิดอะ
ก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่า
จนกว่าจะเมื่อย
ตัวเมื่อย
จะเมื่อยเพราะเขาจะได้รู้ด้วยตัวเอง
แล้ว
ถ้าเขาไม่เมื่อยใช่ป่ะ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนไง
อ๋อโอเคงั้นตีจนกว่าจะเมื่อยลูก
อ๋อ
เออ
ตีเลย
เออ
ลุงรอได้
อ่า <laughs> น่าจะพรุ่งนี้อะ
อ่ะ ตีต่างว่า เอางี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปก็ตีต่าง
ฟิก
อ่าอ่ะสมมติว่าเมื่อยอ่ะ
ว่า ที่ ที่ถูกต้องคือมันจะเมื่อยตรงนี้
ตรงไหนอ่ากล้าม
อ๋อ
เมื่อยตรงต้นต้นขา
เนื้อ อ่า
อ่า เสร็จตรงเนี้ยมันก็จะเมื่อยนิดนึงตรงตรงช่วงตรงน่องอ่ะมันจะเมื่อย
อืม อ่า
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เมื่อยเท่านี้ เพราะเรา
อืมใช้กล้ามเนื้อตรงอืมอืมอืม
ใช้กล้ามเนื้อตรงนี้ยกขาขึ้นทั้งขา เสร็จปั๊บคราวนี้
อืม
ฮิวดาวก็คืออันนี้ชิดกับพื้นใช่ป่ะแล้วคราวนี้ก็จะเป็นการเหมือนเรานั่งตบตบเท้านี้
อืม
แต่เท้าห้ามหลุดเนี่ยหลุดแล้ว มันต้องเป็นอย่างเงี้ย ใช่
อืม
แล้วคราวนี้ถ้าใช้กล้ามเนื้อถูกมันจะเมื่อยตรงหน้าแข้ง ตรงนี้
อ่า
มันจะเมื่อยมากอ่ะ วิธีฝึกคือมันจะต้องฝึกจน จนเราเหยียบไม่ไหว แล้วก็หยุดประมาณแบบห้า
ห้านาที
สิบสิบสิบถึงสิบห้าวิ
อืม
ให้กล้ามเนื้อมันพักแล้วก็ซัดต่อกล้ามเนื้อมันจะได้จำมันเขาเรียกว่า เนี่ย memory muscle มั้ง
อืม
อืม
Memory Muscle
ใช่ มันจะเหมือน นักดนตรีมันก็เหมือนในนี่เลย เหมือนนักกีฬา
ให้กล้ามเนื้อมันจำ
อืม
ใช่
ประมาณนั้นน่ะ
ต้องให้กล้ามเนื้อมันจำเราเหมือนนักกีฬา
อืม
อ่า เสร็จละจำได้ใช่ไหมคราวเนี้ย เหยียบอย่างละที สลับกัน อ่าเริ่มจาก heel up ก่อน heel up คือนี่เสร็จปุ๊บอ่าเหยียบทีเดียวแล้วหยุด
อืม ตึบ
อ่าหยุดให้ให้หัวให้หัวติดไว้อ่ะเอาใหม่ขออีกที
แนบเลย
หยุด อ่า แล้วก็เอาส้นวางแล้ว อ่า หยุดแล้วก็กลับมาท่าเดิม ใช่ ใช่
อืม
ใช่ ให้มันดังทีเดียวลูก
อืม
อุ้ย
อ่า
เฮ้ยได้
อุ้ยน้องหัวไวนะเนี่ย
อ่า
อืม
ใช่
อืม
อ่า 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 basic ของเท้าจะประมาณนี้ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการฝึกให้ให้กล้ามเนื้อทั้งตรงนี้และตรงนี้มันจำ
แต่คือว่าเราต้องอย่าลืมว่าเวลา heel up หรือ down เนี่ยใช้กล้ามเนื้อให้ถูกส่วน
ใช่ใช่
อันนี้คือสำคัญ
แต่ว่ามันจะมีมีข้อให้คิดอย่างหนึ่งคือ ถ้าฝึกสองกระเดื่องได้มันจะดี ถ้ากับผู้หญิงผมจะคำนึงเรื่องสรีระของผู้หญิงก็คือ
อืม
ถ้าเหยียบกระเดื่องข้างเดียวอ่ะ
อืม
ขามันจะใหญ่ข้างเดียว
อ๋อ
อ๋อแล้วใส่ขาสั้นไม่สวยใส่กระโปรงไม่สวยอ๋อ
ใช่ใช่ถ้าฝึกทั้งสองข้างอ่ะมันจะดี
อ๋อ
อื
อ๋
ม
อ
ก็คือเหยียบสองกระเดื่องเหมือนน้องตาลซอฟวิป
คือเป็น
ไอ
ประมาณนั้นป้ระมาณนั้น
ตาเป็นสระอี เออนั่นแหละมันจะมันจะแบบขาใหญ่ข้างเดียวจริงๆเพราะเพราะผมข้างเนี้ยก็ใหญ่กว่าข้างนี้
อืม
อ๋อ
อืม
มันมันรู้สึกได้เลย
น้องกังวลเลยเมื่อกี้สายตากังวลนะนี่คือจะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ต้องกังวลไม่ต้อง
ขาใหญ่ข้างเดียวเหรอเนี่ย
มันมันต้องฝึกนานมากลูกกว่ากล้ามเนื้อมันจะขึ้นแบบ
กังวล อืม
ขาขาใหญ่ไม่เท่ากันอย่างเงี้ย
ใช่ก็
อืม
เราอายุเท่านี้เราทำอะไรล่ะตอนนั้นน่ะถูกไหม
อืม
อืม
ล่ะยังไม่รู้เรื่องหรอกเออยังเล่นทรายเล่นอะไรอยู่เลยใช่ไหมล่ะอืม
ดีดลูกแก้วอยู่เลย ใช่ มาเรื่องวิธีนั่ง อันเนี้ยไม่ต้องเปลี่ยนเพราะน้องเขานั่งตรงอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าจริงๆมันเป็น หลังเรามันจะเป็นกล้ามเนื้อเส้นใหญ่ลงมาอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
นี่กระดูกสันหลังนี่นี่เป็นกล้ามเนื้อ
อืมอืม
ตรงเนี้ย ถ้าเกิดสมมติว่านั่งถ้าเก้าอี้เนี่ยจริงๆมันสำคัญ จริงๆเก้าอี้ ถ้าถ้าถ้าสมมุติว่า <coughs> เรามีตังค์เราควรที่จะซื้อที่นุ่ม ประมาณหนึ่ง
คือนั่งสบาย
ใช่ เพราะว่าเก้าอี้มันเป็นตัวที่รับแรงกระแทกเวลาเราตีกลอง
อืม
อ่า คือเวลาเราตีนี่สมนี่เป็นกระดูกสันหลังใช่ไหม
อืม
เวลาตีมันจะมีแรงกระแทกลงเนี่ยไอ้ตรง
อืมอืม
ตรงเอวอ่ะ <coughs> มันจะเป็นจุดที่รับแรงกระแทกมากที่สุด
อืม
มือกลองทุกคนถ้าเกิด เก้าอี้ไม่ดีอย่างอย่างผมผมก็เมื่อก่อนก็เป็นใช้เก้าอี้แบบเก้าอี้ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อืม
เคยเคยไปเล่นตอนเล่นกลางคืนเงี้ย พอตีไปสักพักประมาณ ชั่วโมงขึ้นไปเริ่มปวดหลังบางคนมือกลองก็แบบผ่าตัดหลังเลย
อู้
ใช่มันมีมันมีผลมากเลยนะแบบเรื่องเรื่องการนั่งกับเบาะแล้วอย่างเงี้ยไม่น่าจะมีปัญหาในทางยาวก็คือน้องเขาเป็นคนนั่งหลังตรงอยู่แล้วบางคนมานี่งอเป็นกุ้งเลยอะ
อืม อืม
อืม เสร็จปุ๊บมันจะมีแรงสมมุติถ้านั่งงอใช่ป่ะนี่เป็นกระดูกสันหลังนี่มองด้านข้างนะ
อืม
ถ้าปกติมันจะแรงกระแทกมันจะลงแนวดิ่งถูกไหมแต่ถ้าเรางอตัวไปข้างหน้า
อืมมันจะลงตรงข้อ
มันจะ
ข้อต่อ
แรงแรงตกมันจะเปลี่ยนจุดแล้วมันจะไม่ใช่ตรงนี้
อืมอืม
มันจะมาลงตรงนี้แทน
อืม
เพราะมันจะจุดจุดสูงสุดมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยจะเป็นลงนี้
อืม อืม
แล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วตรงเนี้ยจะเจ็บที่สุด
อืม
คือตรง
อืม
เอว
อืม
ก็เลยเวลาสังเกตมือกลองมันต้องนั่งหลังตรง อืม <laughs> พูดผมนั่งกันหมดเลยแต่จริงๆเอาไปใช้ชีวิตประจำวันก็ได้แต่ว่า
เออ เล่นคีย์บอร์ดด้วย
ใช่ครับจริงๆคือเวลายืนอย่างเงี้ยมัน
เออ
เออ
ควรที่หลังตรง
ใช่
อืม
ป๋าก็ไม่ใช้ด้วยคีย์บอร์ดจริงๆแล้วถ้าเป็นมือคีย์บอร์ดคนอื่นอ่ะไม่เท่าไหร่หรอกแต่เป็นป๋าไง
อืม เออ
โอ้โหท่าเยอะ
ใช่
เขาเป็นนะเรียกว่ามือคีย์บอร์ดสายผาดโผน
อืม
ใช่
สมัยก่อนนี่อาจจะ
ถ้าเยอะไม่พอได้อายุเยอะด้วยไงป่า
ท่าเยอะ
มี
เฮ้ยคุณไปล้อเลียนเรื่องอายุเขาทำไมเนี่ย
มีปีนด้วย มีปีนด้วยมีปีนขึ้นไปด้วย
ครับถ้าใคร
ปีนไปไหนฮะ
ปีนไปไหน
ปีนปีนออกนอกนอกรั้วไปเลย
อ่ะเข้าเรื่องเข้า
อ่าต่อ
<laughs> อ่าเข้าเรื่อง
เรื่อง
อ่าเสร็จปุ๊บคราวนี้เรื่องเรื่องการนั่งผมไม่แก้เพราะว่าโอเคทุกอย่าง
อืม
เสร็จปุ๊บคราวนี้เรื่องการจับไม้
อ่า
อันนี้ ผมจะถามเสมอว่าที่เวลาสอนเด็กผมจะถามว่าถนัดมือไหน
อืม
หนูถนัดมือไหนลูก
ขวา
อ่าโอเค เสร็จปุ๊บเราจะเริ่มจับมือขวาให้เป็นต้นแบบก่อนก่อนที่จะก๊อปปี้ไปมือซ้าย
อืม
อ่ะเอามือซ้ายจับไม้กลองค่ะ แบมือขวา อันนี้รู้มือขวามือซ้ายแล้วใช่ไหม
โอ้โหเด็กโตป่านนี้แล้วเจี๊ยบ
เฮ้ยบางคนไม่รู้บางคน บางคนไม่รู้
จริงเหรอ
อ่ะ
กี่ขวบเนี่ยอืม
ผมผมสอนผมถามทุกคนนะไม่ว่าจะโตแล้วหรือไม่โต
อ๋อถามทุกคนอ๋อบางคนไม่รู้
อ่า
ใช่ถามไว้ก่อน
อ๋อผมก็ไม่รู้นึกว่าคุณบูลลี่เด็ก <laughs> ผมไม่รู้จะขวาซ้าย
อ่ะเสร็จปุ๊บใช่ป่ะ จับไม้คือ ที่สำคัญมันจะเป็นสำคัญที่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้สองอันนี้ที่สำคัญที่สุดเป็นจุดเหวี่ยง จุดเหวี่ยงของไม้
เอาทำตามด้วยพวกเรา
เป็นเนี่ยเป็น เหมือนปูอ่ะ
ใช่ใช่เหมือนปูเสร็จปุ๊บหนูก็เอาไม้กลองวางที่ข้อนิ้วแรกของหนูข้อนิ้วแรกคืออันนี้
อ่า
อันนี้ เห็นไหมแล้วเราก็จับอย่างนี้ อ่าให้มันตรงกันอย่างนี้
อ่านั่นแหละไม่เป็นไรไป อ่า
หลับไปนิดนึงหลับไปนิดนึงอ่า เห็นไหม แล้วหนูก็ค่อย
ปลายปลายไม้ต้องอันนี้อ่า อ่า
อ่า เสร็จปั๊บแล้วแล้วก็ให้มันเข้ามาข้อนิ้วแรกข้อนิ้วแรก
อ่า
แล้วก็ข้อที่สอง ของนิ้วก้อยเสร็จปั๊บแล้วก็กำเข้ามา
อืม
อ่า แล้วเสร็จปั๊บอันนี้หนูกำแน่นไป ปล่อยมานิดนึงอ่ะ จับนี้อ่าถูกต้อง
เออนี่จำจำไว้นะจำความรู้สึกนี้ไว้บิงโก
แล้วก็
อ่าดูจำหน้าตามันไว้
แล้วมันต้องมีช่องว่างตรงนี้เนี่ยเริ่มมีแล้วใช่เดี๋ยวโตขึ้นมันจะใหญ่
อ่าถูกอ่า ช่องว่างอ่ะคือมือเราใหญ่ขึ้นไง
เออ
มันก็จะมีช่องเยอะ
อ่ามือมือจะยาวขึ้น
ตอนเนี้ยเหมือนกับว่ามือกับไม้กลองเรายังแบบว่ายังไม่
มือจะยาว ใช่จริงๆมันมีไม้กลองของเด็กด้วยนะ
balance เหรอ
ใช่แต่มันจะค่อนข้างแพง อะไรที่มัน
ทำไมอ่ะ
มันมันเป็นไซส์แบบที่เขาไม่ได้ผลิตเยอะไง
ใจพิเศษอะไรเงี้ยใส่พิเศษ
อ่ามันจะ
อ๋อจริงๆผมว่ามันใช้ไม้น้อยกว่ามันน่าถูกนะ
อืม
จำนวนการผลิตมันน้อย
อ่
ต้นทุนมันเลย
อ๋อ
า
สูง
โอเคโอเค
นั่นแหละมันจะเป็นอย่างนี้ จับอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าสบายสบายจำสบายสบาย
อ่านิ้วโป้งนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ตรงกันไหมเหมือนกันไหมลูก อ่า
อันนี้ผิดข้อแล้ว
ใช่
ต้องยืดนิ้วชี้ออกมาหน่อยอ่า มันยังไม่เหมือนตอนนี้
อืม ยังไม่เหมือน
อ่าไม่เป็นไรจำจำหน้าตามือขวาไว้
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
อืม
แต่มือเนี่ยนิ้วโป้งคือต้อง
นิ้วโป้งไม่ถูกไง
พยายามให้อยู่ข้างบน
อ่าถูกอ่า
อยู่ เออแต่ว่าให้ตรงกับนิ้วชี้
อย่างนั้นแหละ
เอามือขวาออกไอ้ปล่อยมือซ้ายมือขวาจับไม้
ปล่อย อ่าจำความรู้สึกไว้
เอาไปวาง วางอ่าข้อแรกแล้วหนูก็
อ่า
แล้วถ้าอย่างนี้เราจับแบบสมมติให้เรารู้สึกแบบเราสบายได้ไหมหรือก็ไม่ได้
ทุกคนเวลาสบายปุ๊บมันจะอิเล็กเคขะหมดเลย
อืม
อ่ามันเลย
control ยากเลยบางที
ใช่เพราะมันจะต้องพอตรงนี้ใช่ไหมมันจะเป็นจุดเหวี่ยงนี้
อื
อืม
ใช่ไหม
ม
เป็นอย่างเงี้ย เหมือนจุดไม่เคยเห็นไม้กระดกป่ะที่เราเล่นกันตอนเด็กอ่ะ
อ่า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 
มันเป็นอย่างเงี้ยฉะนั้นมันต้องมีจุดหมุนของมันไม่งั้นมันจะใช้นิ้ว
อืม
control อย่างเงี้ยไม่ได้
อ๋อ
อ่าคราวนี้มาหาจุดที่มันเด้งที่สุด เขาเรียกว่าแรงกระทำกลับ
แรงแรงสะท้อนกลับอ่า
ใช่ที่มันเป็นอย่างเงี้ยอ่าคราวนี้ อ่าคราวนี้ <coughs> เราจะมาดูว่า มันควรจับตรงไหนของไม้ มันจะมีมันจะมีเหตุและผลที่มันต้องจับเพราะว่าเราตีลงไปใช่ไหมถ้าเราจับมากถ้าเราจับอย่างเงี้ยมันมันเป็นถามว่ามันผิดมันไม่ผิดแต่เนี่ยมันคือเทคนิคมันไม่ใช่
อืม อืม
basic
อืม
basic คือมันต้องหาจุดกระเด้งจุดที่มันเด้งกลับทำให้เราไม่ไม่เหนื่อยเวลาที่เราต้องตีตีเร็วๆอ่ะ
อืมอืม อืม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 
อ่ะคราวนี้ เราจะวางไว้อย่างนี้ อ่ะแล้วปล่อยให้มันเด้งกับหนังกอง เอามือมาอย่างนี้ดีกว่าลูก
แบมืออ่าแบมืออ่าคนละด้านอาจจะ
อย่างนี้อย่างนี้ง่ายกว่า อ่าเสร็จปั๊บแล้วหนูก็ปล่อยเอาเริ่มจากตรง ตรงนี้ก่อนตรงกลาง
ตรงกลาง
เห็นป่ะว่ามันมันไม่เด้งเลยเลย
มันไม่ลงมันไม่ลง
นะหนูก็ยืดไม้ออกไป
ยืดไม้ออกไปข้างหน้าอ่า
อ่า มันจะเริ่มตกแล้ว
อ่า
แต่มันยังเด้งไม่มากถูกไหมเนี่ยอย่างเงี้ย อ่ะลองหาดู
อืม
อ่า เสร็จปั๊บเราก็ลองเลื่อน ตรงไหนที่มัน บิงโกลองดูว่าตรงไหนอ่ะมันเด้งมากสุด
มันเด้งดีสะท้อนดีอันนี้ไม่ดีละมันหนัก อ่า
เด้งไหมไม่เด้ง
ไม่ค่อยเท่าไหร่ต้องลดขึ้นมานิดนึง
ตรงไหนเด้ง
เออแถวๆนี้
อ่าอันนั้นอ่าประมาณนั้นแล้วหนูก็เริ่มเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับตรงที่หนูคิดว่า ไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นนะไม่ได้ไม่ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าให้ประมาณ
เออ อ่า
เวลาตีให้คว่ำไม้ คว่ำมือพูดผิดอ่ะจับให้เหมือนกัน อีกอย่างเวลานั่งแล้วเอามือขึ้นมา เมื่อกี้หนูจะให้เมื่อกี้ที่สังเกตหนูจะตีอย่างนี้งอข้อมืออย่างนี้ตีนานๆแล้วมันจะเจ็บ ดังนั้นนั่งหลังเอามือไว้อย่างนี้ก่อน หนูนั่งหลังตรงนี้ใช่ไหมหนูเอาแขนวางไว้ข้างลำตัว
โอเค
ใช่ป่ะ แล้วหนูก็ ยกมือขึ้นมา นี่คือท่าที่สบายที่สุด แล้วมือตรงอย่างนี้นะมือเป็นอย่างนี้แล้วเอามือ ใส่เข้ามาใส่เข้าไปหนูก็จับไม้ เมื่อกี้มันอยู่แถวนี้ใช่ไหม ปล่อยปล่อยนั่น ปึ๊บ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  จับเงี้ยอ่าโอเค อ่ะจะทำท่าเหมือนเดิมเมื่อกี้นี้ แล้วเวลาสมมุติว่าเวลาเราใช้ข้อมือ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราให้ใช้อย่างนี้ ตรงนี้จะเป็นองศาที่ ที่ <coughs> มือขยับได้มากที่สุดถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันนิดเดียวเห็นป่ะ
อ่า
ตรงนี้จะ
ช่วงช่วงมันแคบในช่วงมันกว้าง
ใช่ แล้วพอเวลาตีนานๆแล้วมันจะเจ็บ
อืมอืมอืม
มันใช้กล้ามเนื้อผิดที่
อืมอืมอืม
อ่าเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมต้องพยายาม ต้องพยายามฝืนตัวเองให้มันเป็น
ไม่ไม่นี้จะน้อย
คุณทำท่านี้
คือมันใช้ได้แต่มันเป็นเทคนิค
ท่าจันแพทนี่มันใช่เหรอไหนคุณทำใหม่ดิ
แมวแมวกวักเลย
แล้ว
แมวกวัก
นี่ไง
อ่า
ทาสแมวรอแป๊บหนึ่งนะครับคลิปสำหรับแมว
ใช่ หนู หนูต้องตี ใช่ ยังงอข้อมือลูก อ่า อ่า
อืม
อ่า คือเรื่องสรีระเนี่ยจะประมาณเนี้ยเพราะว่ามันต้องค่อยๆปรับไปเรื่อย
อืม ใช่ก็คือว่าเบื้องต้นเนี่ยเวลา อ่าน้องๆหนูๆมาเรียนกับครูเจี๊ยบเนี่ยครูเจี๊ยบก็จะสอน
ๆใช่
step ประมาณนี้อืม
อ่าพอเสร็จจากเรื่องสรีระไปแล้วอย่างเงี้ยใช่ประมาณหนึ่งอันนี้ประมาณหนึ่งจริงจริงๆนานจริงๆเรียน
อืม อืม เยอะมากอืม
เรียนสรีระที่ที่ผมสอนปกติอะ ประมาณ เดือนถึงสองเดือนอะ
ในการปรับเรื่องของร่างกายเนี่ยนะ
เพราะว่า <coughs> เด็กผมเด็กที่เรียนอะผมจะเจอ อาทิตย์ละครั้งครั้งละหนึ่งชั่วโมงซึ่งมันแป๊บเดียวใช่
ซึ่งน้อยมากนะเออน้อยมาก
เขาผมสอนบางคนสอนตั้งแต่ประถมจนบางทีเข้ามหาลัยอะ
เหรอ
คนหนึ่งคนบางคนอะไรอย่างเงี้ยที่สอน
มียันแบบแต่งงานมีครอบครัวไปเลยไหมอ๋อไม่ขนาดนั้น
เฮ้ยยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ก็นานไป
เฮ้ยขำขำไม่เด็กขำ โอ้ใช้ได้ครับมุกนี้ใช้ได้ครับเด็กขำครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
แต่น้องมีโกหาวนี่ขำเลยนะเมื่อกี้
เออ
เดี๋ยวแล้วนี้คุณจำได้สมมติเด็กคนหนึ่งกว่าหนึ่งอาทิตย์จะมาเรียน ครั้งหนึ่งแล้วแล้วบอกว่าแต่ละคนคุณจำได้ว่าสอนอะไรเขาไปบ้าง
ก็ให้เขาตีให้ดู
อ๋อเหรอ
บางคนก็จำได้จำได้ไม่หมดหรอกเพราะว่า
อืมใช่ไหม
บางทีจะที่สอนพีคๆเลยจะสอนแต่เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่ม
โอ้กี่คน
อุ้ยทั้งวันเหรอ
ใช่
เนี่ย
ไม่รู้จำไม่ได้มันหลายมันหลายชั่วโมงมากก็เรียนก็คือกลางวันก็ต้องเอาข้าวแบบบางทีต้องแวบจากสอนออกมานั่งกินขนมปัง
โอ้เยอะมาก เออ
โอ้ยผมรู้สึกดีเลยที่เอาคุณออก้มาจากวังวนเหล่านั้นได้
โอ
เดี๋ยวคุณ
ล้อเล่น
เฮ้ยมัน
สงสารสงสารเด็กไหมเขาไม่ได้เรียนกับจานเจี๊ยบเลยนะ
ฮะล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่บางทีมันก็ดีนะผมบางทีผมสอนเด็กที่เด็กพิเศษอะ
ตอนเนี้ย
อ๋ออ่าน้องๆที่
อ๋อ
อ่า
เป็นเหมือนออทิสติกหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เรียกว่าเด็กพิเศษดีกว่าเพราะมันรวมหลายแบบ
อืมอ๋อรวมอ๋อมีหลายอาชีพ
มาหลายแบบอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรแต่เขา
อืม
อืม
เป็นเด็กรวมว่าเป็นเด็กพิเศษอะไรเงี้ย
อืม
ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร
เขาจะ เพิ่มประมาณห้าบาท
หึ
ห้าบาทนี่คือใส่ไข่ดาวเข้าไป
พิเศษ
ไม่ใช่ยอกยอก
ถึงกับหล่นแล้วมุกนี้
เฮ้ยน้องบิงโกขำอยู่ผ่านอยู่
เฮ้ยได้ได้ผ่านมุกนี้ผ่านห้าบาทสิบบาทโอเคมา
อ่าอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นเด็กพิเศษจริงคือแบบประมาณว่าแบบบางทีบางคนที่มาเรียนอย่างเงี้ยจะควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้
โอเค
อ๋อ
เออเขามีปัญหาเรื่องของการควบคุมประสาทต่างๆอ๋อมีแบบหงุดหงิดมีอะไรง่ายด้วย
แล้วบางทีควบคุมอารมณ์ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยอ่า แต่พวกนี้จะมีอะไรมาทดแทน คือบางบางคนผมสอนเงี้ยแป๊บเดียว
เช่น
sight reading เป็นเลย
อ่านโน้ต
อืม
ใช่บางทีแบบตีตี
ความอัจฉริยะของเขา
ใช่ตี sixteen note แล้วคมกริบเลยตีปุ๊บเงี้ย
อืม โอ้แล้วแล้วแล้ว
โอ้
บางทีแบบตีสามพยางค์บางบางคนก็เคยเรียนมาแล้วเงี้ยแต่ครูอะทนเขาไม่ไหว
อืม
อืม
ทนที่เป็นเด็กพิเศษไม่ไหว
อ๋อคือไม่เข้าใจของ
บางคนรับไม่ได้อะไรเงี้ยโมโหเพราะเด็กบางทีอย่างผมเนี่ยคุยคุยเขาประมาณสิบคำ
อืมอืม อืม
ตอบคำเดียวอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ต้องปล่อยเขาไปอ่ะ
คือเขารังเกียจเราหรือเปล่าไม่อยากคุยกับเราไม่ใช่โอเค
ไม่ใช่ อ่านั่นแหละเขาก็คือแบบ
ชอบเด็กขำอีกแล้ว
เออบิงโกนี่อารมณ์ดีนะเนี่ย
อืม
นั่นแหละก็ประมาณแบบว่าต้องใจเย็นกับเขามาก
อ่า
อืมใช่ใช่
ๆบางทีต้องแบบต้อง บางทีต้องปล่อยไปเลยอ่ะก็คือให้เขา
อืม
ให้เขาแบบเอาให้สุดอ่ะ
อืมอืม
แล้วก็ค่อยไปจับตัวเขา
หืม
เออแล้วก็แบบนั่งนะ
อืม
อ๋อคือต้องปล่อยให้เขา
เอาปล่อยเขาปลดปล่อยอารมณ์ปล่อยความคิดปล่อยอะไรของเขา
ใช่แบบบาง เด็กเด็กที่เป็นเด็กพิเศษบางคนเงี้ย เราพูดกับเขาเขาไม่รู้สึกนะเราต้องสัมผัส
อ๋อเขาไม่เข้าใจเหมือนเขาเขาอยู่ในโลกของเขาอยู่
ใช่เราต้องแบบแตะตัวแล้วพูด
เจ๊เป็นคนละเอียดอ่อนนะ
อืม
มันมันก็ปกติว่าคนเรามัน
อุ้ยไม่นะคือบางคนเขาไม่มีความอดทนขนาดนั้นถือว่า
เหรอ
อืม
ถือว่าคุณนี่มีความอดทน
เออ
เฮ้ยบางทีก็หงุดหงิดแต่ว่าเราเพื่อเขาอ่ะ
อืมอืมอืม
เออ
จริงๆมันเพื่อเขาคือคือมันเหมือน
เออ โหจิตใจคุณมัน
ทำด้วยอะไรวะ
เออพอพ่อพระอ่ะ
มันไม่ได้ดีขนาดนั้นแหมผมก็มี moment ที่ไม่ดี
อ๋อ
ไอ้จิตใจทำด้วยอะไรที่คุณต้องใช้กับมัน
เออ <laughs> อยู่บิงโกมองหน้า <laughs> มองหน้าครูเนี่ย
ก็คือ ผมเคยไปอบรมอะไรเงี้ยบางทีเขาว่ามัน
อบรมเรื่องสอนกลองนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่คืออีกโรงเรียนที่ผมผมสอนสองโรงเรียน
อืม
โรงเรียนโรงเรียนแรกที่ที่ผมสอนเงี้ยเขาจะเขาจะซีเรียสเรื่องแบบเรื่องการสอบเขาก็จะพยายามดันครูให้ไปเรียนไอ้ไปเรียนแบบไปอบรมไปสัมมนาของ
อืมอืมอืม
ของหลักสูตรต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสอนเรื่องจิตวิทยาในการ
อืมอืม
ในการสอนเด็กเด็กเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยผมถึงเลือกเลือกที่จะสอนเด็ก
อืม
น้อยๆ
อืม
อืม
เพราะเด็กผู้ใหญ่อะบางทีมันก็แบบว่า
เอาสักอย่างนี้เด็กผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่
เออผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เด็กโต
เด็กโตเด็กโต
เด็กที่โตเด็ก
อ่
โต
ที่โต
า
เด็กผู้ใหญ่ตายแล้ว
มากๆแบบ
อืม
เพิ่งมหาลัยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
อืม
คือบางผมก็ไม่ได้เก่งขนาดที่จะสอน advance ใครได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
อืมเพราะว่าพอพอสอน advance ปุ๊บบางทีมันจะมีเรื่องทฤษฎี ทฤษฎีพวกเรื่องคอร์ดอะไรอย่างงี้เข้ามาซึ่งบางทีผมก็ไม่เออมันซับซ้อนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เออเรื่องมันซับซ้อนขึ้นอ่ะ อืม
แล้วบางทีเอามามาอยู่ตรงนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยบางทีมันก็แบบอย่างที่ผมเคยบอกทุกครั้งนะสอนเด็กมันเหมือนปลูกต้นไม้ใช่ไหม
อืม อืม
เราเรา <coughs> เราขุดหลุมเขาดีแค่ไหน เราเอาอะไรค้ำเขาไว้แล้วต้นไม้มันก็จะโตขึ้นมาแล้วมันก็จะสวย นะ
ผมว่า อี พี นี้เนี่ย
ขอปรบมือให้ได้ไหม
ใช่ผมอยากจะตบมือเอาทุกคนตบมือให้เจี๊ยบด้วย
โอ้โห
ตบมือได้ดิลูก
มันละเอียดอ่อนมากๆเลยอ่ะ
เออผมว่า อี พี นี้เนี่ยน่าจะ
ไม่
ได้ได้ประโยชน์แล้วก็มีความรู้
ใช
มาหนา
่
ที่สุดแล้วมั้งในตั้งแต่เราทำมาเพราะผมเชื่อว่า
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาไม่มีความรู้ไม่มีประโยชน์นะมีเหมือนกัน
อืมอืม
แต่คือมันจะเป็นในรูปแบบของเอ่อส่วนตัวนิดนึงแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของผมว่าสังคม
อืม ใช่
ปัจจุบันเลยแหละ และผมเชื่อว่ามีพ่อแม่หลายครอบครัวที่อยากจะให้ลูกมาเรียนกลอง ผมเชื่อนะเพราะว่ากระแสต่างๆตามโซเชียลตาม YouTube เนี่ย
ใช่
เอ่อการเล่นดนตรีก็มาแรงนะ
โอ้มา
อย่างน้องตาลซอฟวิฟอย่างเงี้ย
มาเยอะมาก
เอาอีกแล้วเหรอ
สามรอบแล้ววันนี้
ไม่ใช่เขาโดดเด่นโดดเด่นเรื่องนี้
อ๋อเหรอ
อ่าอ่า
นะครับแล้วก็
น้องตาลต้องเข้าแล้วแหละ
ใช่แล้วก็เอ่อ
ใช่คือใช่อะไร
เอ๊ะ
เอ้คุณเนี่ย
ขำขำแล้วก็แบบว่าน้องๆเด็กผู้หญิงอ่ะก็เหมือนกับมีน้องตาลเป็นไอดอล
อ๋อ
อีกแล้ว
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วก็มาตีกลองตีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ผมเชื่อว่าอ่าการเล่นดนตรีมันทำให้ให้ให้เด็กแบบเติมเต็มอะความรู้สึกของความเป็นเด็กความสุขหรือว่าความผ่อนคลายการปลดปล่อยอะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่ มันช่วยเรื่องการควบคุมอารมณ์
ใช่ ใช่ครับ
เพราะแบบบางคนที่ผมเจออย่างเงี้ยมาถึงเบื้องต้นที่ที่เจอกันแรกๆบางทีแบบ
อืม
ขี้หงุดหงิดมาเลยอะเพราะว่าเขาเครียดมาจาก
เรื่องอื่น
จาก
จากชีวิตของเขาอ่ะอืม
ใช่ที่ว่าโดนพ่อแม่กดดันมาอะไรเงี้ย
แล้วพอมาเรียนกลองเป็นไง
พอเรียนสักพักโหหนักกว่าเดิมอีก
เฮ้ยไม่ใช่สิมันต้องดีขึ้นสิเจี๊ยบ
<laughs> ไม่ใช่ เออใจเย็นขึ้นใจเย็นขึ้นเพราะว่าเรียนเรียนเรียนเครื่องดนตรีทุกชิ้นอ่ะ
เออ ครับ
มันต้องควบคู่กับ metronome ถูกไหม
อ๋อการนับจังหวะ
metronome มันจะเป็นมันจะเป็นเครื่องสะกดจิตอย่างหนึ่งที่ทำให้เราแบบ
อืม ที่ นิ่งขึ้นมีสมาธิ
นิ่งขึ้นและอยู่อะไรกับมันได้นานขึ้น
งั้นงั้นซื้อให้ป่าสักสองเครื่อง
สะกดจิตป่า
มันจะได้นิ่ง นิ่ง
อ่านั่นแหละประมาณนั้นแหละก็คือเด็กเขาจะมีพัฒนาการไปในทางที่ดี
เออ อืม
พอสมมติเรียนด้วยความไม่กดดันนะเรียนด้วยความที่รักรู้สึกว่ารักดนตรีอะไรเงี้ย
เขาเรียกว่า ถ้าเราใช้ได้ถูกวิธีมันจะเป็นคุณแต่ถ้าเราเอาดนตรีมาแล้วก็เหมือนกับว่าผิดวิธีอ่ะมันจะเป็นโทษกับเด็กแล้วก็เป็นการทำร้ายเด็กว่างั้น
ใช่ อืม
นี่คือเขาเรียกว่าเป็น keyword ของ อี พี นี้
อืม
ใช่ใช่
นะผมเชื่อว่า อี พี นี้มีประโยชน์มากกับทุกครอบครัวแล้วก็เด็กทุกคนที่รักดนตรีแม้กระทั่งผู้ใหญ่ที่อยากจะ ฝึก
ใช่
การเล่นดนตรีทุกชนิดนะไม่ได้เฉพาะแค่กลองนะ
ใช่ใช่
ก็นั่นแหละการเล่นดนตรีเราเล่นให้มีความสุขพออาจจะไม่ต้องเก่งกาจอะไรมากอ่ะผมว่า
ใช่
สิ่งสำคัญคือเล่นแล้วมีความสุขแล้วก็มีความรู้สึกปลดปล่อยคลายเครียดมากกว่าเนาะ
ใช่
เออ
ใช่
ผมว่ามันน่าจะจบแล้วล่ะ อี พี เนี้ย
ครับ
นะ
เป็น อี พี ที่เราไม่ได้คาดหวังเลยเลยด้านมีสาระซะงั้น
อืม
โอ้
เหลือเชื่อมากเลย
แต่เชื่อว่า
ตอนแรกเรากังวลนะว่า อี พี นี้จะฟังไม่รู้เรื่องหรือว่าจะทำแบบทำยากอ่ะจริงๆแล้ว
โอ้
นี่ผมเคลิ้มตามเลยนะเนี่ยเออเฮ้ย
เออเรา
คุณคนพูดรู้เรื่องนะเนี่ย
คือถ้าถ้าเราพูดคุยในเรื่องที่เขามีความรู้หรือว่าเป็นชีวิตของเขาอ่ะ
อืมอืม
คือเขาเขาเขาตอบรู้เรื่องนะ
เขาก็จะ
แล้วก็ค่อนข้างแบบ
ใช
อ่าวแล้วเรื่องอะไรถึงไม่รู้เรื่องอ่ะ
เรื่องทั่วไปไม่รู้เรื่อง
ทั่วๆไป
ก็ที่เห็นนั่นแหละ
แน่นอน
อะเรื่องทั่วไปแหละ
ก็ที่เห็นนั่นแหละ
เราไม่ต้องพูดถึงตรงนั้น แต่ว่า อี พี เนี้ยทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเจี๊ยบก็เป็นคนที่พูดเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้แล้วก็จิตใจดีอย่างมาก
ใจดีมาก
ครับ
ถามความรู้สึกน้องอ่ะ
อ่า
รู้เรื่องไหมลูก
ปิดปิดปิดสรุปดีครับ
โอ้โหดีมาก
อ่า
ให้น้องสรุปดีกว่าอ่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างคะ
อ่ารู้สึกยังไงวันนี้ได้มาเรียนกลองกับครูเจี๊ยบเดี๋ยวลองอ่าพูดซิรู้สึกยังไง
สนุกค่ะ
สนุกได้ความรู้ด้วยไหม
ได้ค่ะ
เออแล้วก็อ่าต่อไปนี้เนี่ยไม่ว่าจะเรียนกับที่ไหนเนี่ยบอกให้แม่ไปลาออกซะนะ <laughs> จ้างครูเจี๊ยบมาสอน เดี๋ยวลุงช่วยคุยกับแม่เองโอเคนะ <laughs> ไม่โอเคด้วย
ไม่โอเค
บางคนเขาจะเป็นอย่างนี้คือ
อืม
เรียนกับใครแล้ว
ติดติด
ติดติดครู
ติดครู
อ๋อติดคร
อืมใชู่
อืม
เวลาเปลี่ยนปุ๊บจะเกิดอาการดื้อ
อื
อ่าให้เขาเรียนกับ
ม
ที่เขามีความสุขดีกว่าเดี๋ยวเขาจะ
คนนั้นแหละ
อ่า
แบบไม่อยากเรียนกลอง
ก็ประมาณนี้เนาะ อี พีนี้ก็
ครับ
เชื่อว่าได้ประโยชน์แน่นอนนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับรายการ Tap Rewop นะครับก็จะมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีคอนเทนต์ดีๆแบบวันเนี้ย ที่มีความรู้ก็จะมีอีกเรื่อยๆเหมือนกันนะครับยังไงฝากทุกคนนะครับช่วยสนับสนุนด้วยแล้วก็สำหรับหลายๆท่านที่กดไลค์กดแชร์ไปแล้วแล้วก็กดติดตามช่องของเราแล้วเราก็ขอบคุณทุกคนมากทุกคนเป็นเหมือนอ่ากำลังใจให้เราทำงานดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับวันนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ
ครับ อ๋อกดไลค์กดแชร์กด subscribe
อ่าแล้วก็อะไรกดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งใช่
กิ้ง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 
กิ้งกิ้งกิ้ง
เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ
ใช่แล้วครับวันนี้เจี๊ยบแพทพี่เท็ดดี้เปรมฟ้าน้องบิงโก
ครับ ใช
นะครับก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับพบกันใหม่
่
อี พี หน้าสำหรับรายการ Tap The Wolf กับพวกเราวง PowerPat นะครับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายด้วยบิงโกบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วลูก